ครับสวัสดีครับ ก็ลูกค้านะครับ วันนี้แกนบางกอกนะครับ ก็ตอนนี้น้ำนะครับ น้ำไม่ออกจากถังนะครับ หรือจะออกนะครับ แต่ออกน้อยเนื่องจากว่าระดับน้ำเนี่ยเขา สูงท่วมท่อ นะครับ สูงพอดีกับท่อน้ำออกเลย อันนี้น่าจะเป็นของท่อน้ำออกด้วยนะครับ จะน่าจะมีปัญหาของเพราะว่าเนื่องจากว่าพื้นที่เขาค่อนข้างจะสุดเยอะนะครับ ระดับน้ำออก นะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยบ่อก็สะอาดดี นะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูปัญหาก่อนครับว่าปัญหาเขาเป็นอะไร นะครับอืม โอเคครับไป ไปชมกันในบ้าน เพราะว่า ตรงนี้ต้องเอาออกแน่นอนเลย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเอาออก
อืมโอเคครับอุยโทษ นะไม่ลงนะครับ
ทำหนักเลยนะ
แรกเลยเนี่ยก็คือบ่อดักไขมันเนี่ยเรามัน ไขมันเยอะ ท่อออกน้ำจะเห็นว่าจากครั้งแรกเนี่ยไม่ลง ท่อออกด้านนอกเนาะไม่ลง
ค่ะ
แล้วทำให้การไหลของน้ำไม่โฟลว์ไขมันก็จะสะสมตัวอยู่ในระบบท่อนะครับต่อให้เราจะ ล้างท่อด้านต้น ล้างพีแท็บแล้วนะครับหรือจะล้างบ่อแล้วนะครับแต่ท่อน้ำออกไม่ออกนะครับ
อืม
ทำให้ไขมันสะสมอยู่ในระบบระหว่างกลาง นะครับถึงแม้เราจะทำแค่หนึ่งจุดกับบ่อแล้วแต่เส้นท่อ
ค่ะ ตรงกลางมัน
ปัญหามันมันมันอยู่ที่ทางออก
ค่ะ
นะครับมันก็เลยทำให้การไหลไม่ได้แล้วบล็อกไขมันทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มลงมือกันทำงาน
ได้ค่ะ
นะครับผม โอเคถ้าข้อมูลเนี้ยผมแทบไม่ต้องยุ่งอะไรเลยด้วยซ้ำไป
ค่ะ
โอเคครับ
ก็ทำเลยลูก
ออกมาเป็นนมเป็นมิ้ว
คือ
ช็อกโกแลตมิ้ว
คือมันเป็นยังไงคะเยอะใช่ไหมคะ
ไขมันฮะ ไขมันใช่ครับ เหมือนเราตีฟองนมเลยอ่ะ
<laughs>
แล้วก็ไขมันนะเนาะนมก็ไขมัน ไม่ได้เดี๋ยวเอาออกทีเดียว
อาจจะสองสองปีไม่ได้เอ้ยไม่ใช่สามปีแล้วไม่ได้ไม่ได้ล้างตรงท่อข้างในเลย
อืม อ๋อใช่ครับผม
อย่างอย่างนี้ถ้าเราตักบ่อยๆนี่
อืม ตักบ่อยๆมันก็ช่วยให้ระบายน้ำครับ
มัน มันก็ช่วยให้มันไม่ค้างตรงในท่อง่ายขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับผมใช่ครับผม
ควรตักแบบสามเดือนครั้ง
สามเดือนครั้งครับผมก็เอ่อ เอส ซี เขาจะมีเรื่องของประจำปีกับสามเดือนอย่างเงี้ยครับเนี่ยออกมาเห็นไหมออกมาเห็นไหม
เป็นก้อนเลย
ใช่ครับผม
แข็งอ่ะ
อืม ชัวร์ทะลวงได้ใช่ครับอยากให้ผมใช้งูเหล็กผมก็ใช้งูเหล็กให้นะ แต่
งูเหล็กมันต่างยังไง
งูเหล็กก็เจาะครับมันเป็นสปริงไงครับมันก็จะเจาะเข้าไปแล้วเบื่อบางทีมันก็ตีอาจจะแตกได้ถ้าในกรณีถ้าท่อเล็กพอ นะครับแต่พอเวลามันไปเหนียวเหนียวอยู่ข้างในแล้วเงี้ยมันก็ไม่ออกงูติดงูเหล็กหมดอ่ะ เพราะผมเองผมก็งูเหล็กมีผมก็มีงูเหล็กผมก็ทำงูเหล็ก แต่ถ้าเจ็ตแล้วมันจะแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เลย อืมอืม เอาละ ไอ้ครัวลงมาแล้ว เอาที่ตักมา อืม อืม หลบเอก่อนหลบเอหน่อย ออกมาแล้ว ในบ่อนี่ออกมาแล้ว
ไม่เห็นนะพ่อ
ไปถ่ายในบ้านให้หน่อยสิดูดิว่าน้ำลงหรือยัง
ป๊าป๊าน้ำลงแล้ว มันดังปุก ลงไหม
ค่อยๆลง ลง เดี๋ยวเขาก็แตะตรงนี้ใหม่ให้มันโล่ง
น้ำไม่มา
ลงน้อยค่ะลงน้อย
ตาม
ลงน้อยพี่เอ๋ลง
ตาม
ลงน้อยใช่ไหม
น้อยใช่จากนี่ไงจาก
อ๋อนี่มันมีห้องน้ำนี่แม่บ้านเข้ามาอีกเนาะ มีห้องน้ำนี่แม่บ้าน
หนูดูตรงเนี้ยมันไหลมาหน่อยหน่อยใช่
อ๋อแต่มันก็ลไม่ไม่
ลงหน่อยหน่อยลงหน่อย
แต่ลง
ลองเปิดไอ้ตัวกรองออกนะ
พี่ลองดูอันนี้นะประมาณเนี้ยเดี๋ยวมันลงหน่อยเดียวไม่เยอะ พี่ดูนะตรงเนี้ย อ่ะดูตรงนี้ก็ได้
อืม
ลงน้อยแต่ไม่ลงเยอะ
ตัววาย ไปต่ออะไรแน่ๆ ไปดูข้างในลงนะข้างใน
พี่จ๋าเชิญค่ะพี่จ๋า พี่จ๋า ก็ลง
อ่า
ลงอยู่
โอเค
ก็ดู ปิดก่อน
อ่า แค่นี้ก็ได้แล้ว ให้มันอยู่กลางจอหน่อยสิ อ่า อ่าโอเค อืม อือฮึอ่ะเอาก่อนก็ได้
อย่ากัดนะ
ออกมา อย่างนี้ไม่เข้าปากลูก โกเด้เด้โอเด้ออกไป เด้ไป ออกไปออกไปออกไป ออกไปค่ะไม่เกี่ยวกับเด็กไป
ลง
ลงแล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเปิดน้ำค้างให้ให้ผมไว้หน่อยสิ
เปิดเปิดน้ำค้างไว้เหรอคะ
นะผมจะใช่ครับผมจะไล่น้ำ เก่าครับ
เปิด ไว้ตลอด
อ่ะครับผมเปิดไว้ตลอดเลยครับ โอเคครับผมเรียบร้อยสำหรับงานนี้ ครับแกมากอบบุรวาดครับ แล้วเดี๋ยวไปตามกันครับว่าจะไปทำที่ไหนต่อไปครับอย่าลืมครับศูนย์ แปด หก สาม สี่ ห้า สาม ห้า หก แปดแก้ท่อตันช่างเอโอโก้บ๊ายบายครับ อ่า นะครับก็อ่ะที่เดียวกันนะครับแกนมะกอกนะ สำหรับอันนี้ลูกค้าไม่ทราบนะว่าจะต้องตักไขมัน นะครับอันนี้ก็เต็ม ยันก้น ส่วน ส่วนนี้ก็ตักออก นะ เห็นไหม ลุยเลย ลองแม่
แล้วโซดาเอ้ยไม่ใช่
โซดาไฟ
เอ้ยไม่ใช่เบกเบกกิ้งโซดากับน้ำส้มสายชูนี่ถ้าล้างท่อ
เบกกิ้งโซดา
บ่อยๆดี
ล้างกลิ่น น้ำส้มสายชูกำจัดกลิ่นกรด มันก็เป็นกรดเปรี้ยว นะแต่เบกกิ้งโซดาเป็นเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาทำให้เกิดออกซิเดชัน เท่านั้นเอง
แล้วมันระหว่าง แล้วทำอย่างนั้นทุกเดือนดีไหม ไม่ช่วย
มันไม่ได้ช่วย
เราเราจะได้
เปลืองเปลืองค่าเบกกิ้งโซดาเบกกิ้งโซดาแพง
แล้วไอ้แล้วไอ้แล้วไอ้ที่เป็นผงผงอะ
เอ่อทุกอย่างนะครับมันจะเป็นเอ่อ โซเดียมไฮดรอกไซด์หมด นะครับ มิสเตอร์มัสเซิลอะไรพวกนี้เป็นโซเดียมไฮดรอกไซด์หมดแหละครับแต่ผสม
ดีหรือไม่ดี
ก็โซเดียมไฮดรอกไซด์ถ้าจริงๆแล้วมันดีอยู่แล้วครับแต่มันใช้กัน ปริมาณตอนหลังมิสเตอร์มัสเซิลออกมาเป็นซองเล็กๆสมัยก่อนมาเป็นขวด
เราชอบใช้เป็นน้ำมากกว่า
อ่าถูกต้องถ้าใช้เป็นน้ำดีกว่า
เป็นน้ำมันเหมือนจะเข้าไปได้ได้ดีกว่า
ถูกต้อง
อันนั้นใช้เดือนละครั้งดีไหมคะ
ได้ครับ
เราปกติเราจะเทประมาณครึ่งขวด
ต้องบล็อกปากไว้นะครับถึงจะเทได้ที่นี่หมดนะครับ
อ๋ออุดปากนี้แล้วค่อยเทอันนั้น
ใช่ครับ
แล้วค่อยเปิดน้ำแรงๆลง
อ่าทิ้งไว้ประมาณแค่ครึ่งชั่วโมง
ทิ้งครึ่งชั่วโมงแล้วก็เปิดน้ำแรงๆลงมา
ใช่ครับผม
อ๋อดีกว่า
ใช่ครับถ้าปล่อยไหลมันก็ไหลออกมาแล้วครับเทต่อให้สิบขวดมันก็ไหลออกหมดนะครับ What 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 ตัวไหน อยากอยู่กับช่างต้องเลอะหน่อย <laughs> เริ่มสะอาดแล้ว เมื่อกี้
อันนี้มันเข้าไปยังไงอ่ะ
วิ่งด้วยระบบเหมือนกับ เหมือนจรวด
อ๋อ
มีแรงดันเป็นจรวด
ดีจัง โอ้ไม่
โอ้ใช่ ไม่มีต้องน้ำใสต้องใส
ข้างในเยอะข้างในตกท้อง ท่อสุด
มันซุดอยู่แล้วค่ะดู
อืมมันสุดแน่ๆอยู่แล้วล่ะตา
ดูจากตอนแรกอยู่นี่
อืม โอ้ยที่นี่ยังดีบ้านผมลงไปนี่บันไดสองขั้นน่ะ ทำบันไดได้สองขั้นน่ะ
ให้หมด
โอ้โห แค่ตัวบ้านก็เข็มก็กี่ต้นแล้ว ลงเข็มอย่างนั้นก็
นี่ในหมู่บ้านเขาทยอยลงเข็มกันหมด
ลงเข็มรอบบ้านเลย
ใช่ เนี่ยทยอยกันลงกัน
แน่แน่ แน่นอนสิครับแกนบางกอกบุรวาด ลงเข็มกัน เฉพาะเอาคนชาวบ้านธรรมดาธรรมดาลงเข็มสี่ต้น สี่ต้นอ่ะรวมค่าขนแล้วก็อยู่ประมาณหกเจ็ดหมื่นแล้วใช่ไหมแล้วนี่รอบบ้านกี่ต้นล่ะ
นี่ลงรอบบ้านยี่สิบห้าต้น
อืม
ส่วนใหญ่เขาเริ่มทยอยทำกัน
อ่ะคนเข้าใจอ่ะใช่ไหมเขาก็ลงกัน
เพราะว่ามันขี้เกียจมายิบย่อย
เงินไปถมอยู่ใต้ดินเท่าไหร่
มันมันจุกจิกแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะพวกสัตว์อะไรมันชอบโผล่มาตรงที่มัน
ใช่ครับ
มันไปแอบอยู่ใต้ใต้บ้าน
ปรึกษา เอส ซี จี ครับ
เอส ซี จี ใช่ไหม
ใช่ครับปรึกษา เอส ซี จี เขาจะมี filler เขาจะเรียก feel good
มันจะมันจะมันจะ
ก็
ระบบ
ถ้ามาไม่ไม่ใส่แล้ว ถ้าใส่ใส่อันนี้ไม่ใส่
โอ้เยอะเลยอ่ะ
อยู่ตรงกลางท่อครับ
ทำไมอยู่ไกลจัง
อะไรครับผม
<laughs> อยู่ใต้
อ่า เห็นยังเมื่อกี้ยิงอยู่นานเลยไม่ออกมันติดอยู่ตรงนี้ครับ
เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายนะเมื่อกี้นี้ถ่ายไม่ทัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เนี่ยเห็นไหมถ้าเข้าเข้าง่ายๆเลย
เราก็ว่าแล้วเราเราพิจารณาแล้วมันไม่ได้ตันตรงตรงอ่างอ่ะ
อืม
ใช้น้ำยาอะไรก็ไม่ช่วยมันตันตรงกลางท่อ
นี่ตรงนี้ก็ตันอีกนี่ตรงนี้ก็ตันอีกนี่ เห็นปะ
มันจะเข้าไปแล้วจะรู้สึกได้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ถ้ามันมุนหมดอ่ะ
ว่าตรงไหนมี
พี่เขารู้เขารู้
มีฝรั่งถามว่าทำไม
มันมันไปแข็งข้างในท่อมันก็เลยน้ำมันไม่ค่อยไหล น้ำไหลช้าใช่ไหม เวลาล้างน้ำเยอะๆจะไหลช้าใช่ไหม คราวนี้ลองดูไหลเร็ว
เราเปิดน้ำดูได้ไหม
เดี๋ยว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 เขาจะไปลองดู ที่เมืองนอกเขาวางระบบน้ำอย่างนี้ไหม
ใช่ครับผม
เหมือนกัน
เหมือนกันครับผม
แต่แต่
แต่ท่อเขาใหญ่กว่าเราครับ
แต่บ้านสมัยก่อนเขาจะไม่มีระบบอย่างนี้ใช่ไหม
เขาเป็นท่อเดียวกันหมดเลยครับ
แล้วอย่างนี้ถ้า
ซิดนีย์ที่ซิดนีย์ก็เหมือนกันที่ซิดนีย์เป็นท่อเดียวหมดท่อส้วมท่ออาบน้ำท่อเดียวกันหมด
แล้วอย่างนี้มันถ้ามันตันก็
เออ ไม่ต้องพูดถึง
สกปรกแน่
ดูมือสะอาดใช่ไหม
ดำอีกแล้ว
โอ
เนี่ยตำแหน่งเดิมเลย
้ เป็นก้อนเลย
ตำแหน่งเดิมอ่ะ
มันค้างอยู่หลายปีใช่ไหม
มันค้างอยู่
หลังนี้ก็สองปีอะไม่ได้ทำ
ถ้าไม่ดูแลเลยปีหนึ่งก็ตันแล้วครับ
โอ้ย โอ้ถ่ายไม่ทันนี่ว่า โอ้ย
เนี่ยมา เป็นก้อนเหมือนสบู่
เดี๋ยวก็ตักออกเนี่ยตักออก
โอ้
โอ้
ก้อนอย่างนั้นไม่ให้มันตันได้ไงเนาะ
เมื่อกี้บอกว่าไงครับที่บ้านนี้ไม่ตัน
อันก้อนเยอะ
แต่มันไม่มันไม่อ่ะบ้านนู้นตัน
แต่ว่า บ้านนู้นตันแต่บ้านนี้ใกล้ตัน
มันบ้านนั้นตันเพราะว่ามัน
เยอะนะพี่อันนี้ก็เยอะ
มัน
มัน
มันสูง
ท่อมันไม่ท่อมันบีบใช่ไหม
มันบีบด้วยใช่
พอแล้วนะ